ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน FC ทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วกับช่องนัด108ไบเกอร์สร้างฝันสโลแกนไปทุกที่ที่มีรูนะครับอันนี้ก็จะมา รีวิวประกอบเครื่องแล้วนะครับผมวันนี้ต้องดูนะครับไฮไลท์อันนี้ประกอบเครื่องของ เวฟ 125R นะครับผมอันนี้หลักๆเลยก็มาเข้าใจ การทำงานของหลักเสื้อกันก่อนนะครับผม FC ทุกท่านคอยจะมองข้ามนะครับผมอันเนี้ย ทุกคนเลยครับผมอัพซีซีแล้วก็ลืมหลักเสื้อทุกคนเลยนะครับผมหลักเสื้อในตัวบ่งบอกเลยนะครับว่ามัน รับลูกได้แค่ไหนแค่ไหนนะครับผมอย่างไอตัว125เนี่ย หลักเสื้อมันก็อยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมวัดก่อน ก็6มิลเนี่ยหลักเสื้อ6มิลโซนิกก็จะขยายให้ใหญ่ไปอีกก็เป็น7มิลนะครับผมเนี่ย เกลียวมันเท่ากับโซนิกครับ8มิลครับผมแต่มันจะเหลาตัวน็อตเนี่ยเล็กลงมานะครับเพราะลูกสูบมันแค่52กว่าเองนะครับผมเวฟ125นะครับแล้วแรงอัดมันจะไม่สูงเหมือนโซนิกครับก็เลยหลักเสื้อแค่6มิลนี่ก็เอาอยู่นะครับผมแต่ไปใส่ไอ้ลูกใหญ่ๆ66 60ขึ้นไปเนี่ยมันจะ แรงซับมันไม่ค่อยไหวครับดันยาวๆเสื้อ หลวมหลุดหมดทุกคันนะครับผม เจอทุกคันครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะอัพซีซีให้ลูกใหญ่60ขึ้นไปให้เปลี่ยนหลักเสื้อนะครับเป็นของ CB หรือเป็นของอะไรตัว150นะครับ แล้วไอตัว หลักเสื้อครับผมเวฟ125เนี่ยเรามาตั้งเท่ากันเนี่ย ตั้งที่เสมอเท่ากันครับมันจะมีสูงต่ำนะครับผมเนี่ยมีสูงก็มีต่ำ FC จะไม่รู้ครับ น้องๆหนูก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันอยู่แถบทั้งไหนนะครับผมใส่ผิดไม่ได้นะครับและอีกอย่างก็คือเกลียวยาวกับเกลียวสั้น เวลาเราไประเบิดแข้งครับผมเนี่ยช่างเขาต้องแกะให้หมดเลยนะครับผมระเบิดแข้งเนี่ยพอมันขวางเขาแกะออกมาเขาก็ไม่ประกอบมาให้เรานะครับผม ไปเจอร้านกึ่งที่เขาไม่รู้ว่าใส่แถบไหนยิ่งไปใหญ่เลยนะครับเรามาใส่เองทีนี้เราไม่รู้ก็มารู้อย่างนี้เลยนะครับผมเอามาตั้งกันอย่างนี้ปั๊บ เอาตัวยาวออกมาเลยครับผม ตัวยาวเนี่ยมันก็จะมาอยู่ข้างตัว หนังสือที่ผมบอกตัวหนังสือเนี่ยครับผมตัวเลข หมายเลขเครื่องยนต์นะครับผม ไอตัวหมายเลขเครื่องยนต์มันจะมีซีกบูทอยู่แถบทางนี้นะครับซีกเนี้ยมันจะใช้บูท เสื้อบูทหลักเสื้อคู่กันเลยมันก็เลยต้องยาวคู่กันทีนี้มันต้องไอตัวเนี้ยมันเลยต้องหลบครับผมตัวมันจะโปเนี่ยมันเลยต้องหลบ บูทหลักเสื้อมันก็เลยต้องทำเกลียวลึกลงไปเกลียวลึกลงไปหลบบูทหลักเสื้อไปอีกประมาณ5มิลนะครับผมตัว ง่ายๆก็คือเอา หลักเสื้อยาวเนี่ยเอาไว้แถบ ข้างด้านสเตอร์จานไฟนี่เลยครับสำหรับเวฟ125นะครับผม เอาตัวสั้นไปไว้ทางนู้นเพราะมันไม่มีบูทนะครับผมแล้วเวลาใส่ก็เอาข้างเกลียวยาว เกลียวยาวตัวหัวโปโปเงี้ยอยู่ในแข้งเครื่องนะครับเดี๋ยวออกอย่างนี้นะครับมันสามารถใส่ได้ครับกลับหัวกลับหางเงี้ย ใส่อย่างนี้ผิดนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยถูกแล้วต้องเอาข้างโปนี่ใส่มาตรงนี้นะครับผมเกลียวยาวอยู่ล่างนะครับผม แล้วกกโตๆแล้วหลักเสื้อนี่ต้องขันให้แน่นทุกครั้งนะครับผม ขันไม่แน่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยว อัดไปน็อตมันคลายได้ครับผมต้องล็อกให้แน่น ถ้าเราไม่มีก็ใช้คีมล็อกได้ครับผมคีมล็อกล็อกให้แน่นเลยถ้าเรามีตัวขันเข้าก็ได้อยู่ ตามเดิมนะครับผมเอาตัว ใหญ่ๆใส่โปโปเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ครับผม บางคนชัก5ชัก6เอาหลักเสื้อของ เวฟ125ไปใส่โซนิกใส่ไม่ได้นะครับผมน้ำดันหมดครับผมยืดหลักยืดน้ำเข้า ใช้ขี่ไม่ได้นานนะครับผมต้องอย่าใช้หลักเสื้อตัวนี้ต้องใช้ตัว150ขึ้นไปครับผม อันนี้เราก็ล็อกแน่นหมดแล้วนะครับผม เราก็มาลองทาบดูว่ามันยาวกว่ากันไหมก่อนใส่นะครับผมแทงเข้าไปอย่างนี้พอดีเลยเห็นไหมเนี่ย เป๊ะเลยครับนี่ทางนี้ก็ติดทางนี้ก็ติดนะครับผมโอเค อันนี้ก็ ผมเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่หมดเลยครับผมเปลี่ยนเกลี้ยงเลยครับผมอันนี้ก็ไประเบิดแข้งมาครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ระเบิดมาเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็ต้องใส่บูทด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู อันนี้รถแต่งนะครับผมอย่ามาลูก FC ทุกคน ลูกค้าทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนเวลาชมแล้วหรือว่ากำลังจะซ่อมอยู่เงี้ยได้ของแต่งมาแล้วมาถึงก็จับยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่เลยมันไม่ได้นะครับผมมาต้องมาทำลองก่อนนะครับดูคลิปนี่ไปเลยนะครับผม ดูคลิปตามไปเลยนะครับต้องลองก่อนประกอบทุกครั้งนะครับผมไม่ได้เลยอย่างนั้นเครื่องพังหมดเลยนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวแกะเข้าแกะออกก็ประเก็นขาดหมดครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเป็นขั้นตอนครับชัก359ครับผมลูกนะครับถ่วง22เดี๋ยวให้ดูถ่วงด้วย อันนี้แล้วก็อยากจะวัดให้ดูนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูก่อน65นะครับผมระเบิดแข้ง 64.5 แล้วกันนะตัวเลขกลมๆ ปอกผม 64.5 เดี๋ยวอันนี้ก็ใช้ประเก็นแท้นะครับผมเวลาจะประกอบต้องใช้ประเก็นแท้อย่างเดียวแล้วครับผมแล้วก็ต้องมาปาดวงนี้ผมปาดไปแล้วไม่ได้ให้ดูนะครับผมการประกอบของ Honda นะครับผมมันจะไม่เหมือน Yamaha นะครับที่ผมบอกตัวข้างตัวหนังสือที่ผมประกอบให้ทิ้งแล้วเวฟ 110i นะบอกอย่าประกอบตัวข้างตัวหนังสือก็คือตัวเลขหมายเลขเครื่องนี่ครับห้ามมาใช้ประกอบนะครับผม เอาออกไปวางไว้เลยประกอบผิด ลูกปืนเก่าอยู่นี่เพราะผมถอดเป็นกรองไปแล้วมันเก่ามากเลยคลอนหมดผมถอดเลยเดี๋ยวมันใช้รอบจัดด้วยรถแต่งแรงเลยเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่หมดนะครับผม อันนี้ก็ใช้ซีกข้างคัดนะครับ คัดมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ใช้ซีกข้างคัดนะครับมาประกอบนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ลูกปืนก่อนนะครับ อันนี้ชัก3มาแล้วนะครับผมข้อเหวี่ยงเดิมไอ้ก้านเดิม ก้านแท้จากโรงงานแล้วก็ ชัก3ครับผม ตัวนี้ชัก3ครับเอาดันโลยาวสบายๆครับผม ไม่ได้เอาแรงแบบ400 เมตรนะครับถ้า400 เมตรก็อีกแบบอันนี้แรงแล้วก็ดันโลยาวแล้วก็ ทนทานใช้งานครับผม ตัวนี้เอาแบบขับมันๆอัพซีซีพูดกันง่ายๆนะครับผมเอาไปแข่งได้ใน step เดียวกันอย่าจะไปแข่งใน step ที่มันลูกเบิ่มเทิมแบบแต่งมาเต็มสูตรเราก็จะสู้เขาไม่ได้นะครับผม แต่หัวใจวัยรุ่นนะครับผมให้มึงมาลูกเท่าช้างก็มันแต่งแข่งหมดแล้วครับผมวันนี้เราก็มาชมวิธีการ เอาข้อเหวี่ยงใส่ก่อนนะครับผม พูดมากก็จะยาวอันนี้มันก็ อันเนี้ยมันจะแน่นนะครับผมเอาข้อเหวี่ยงใส่อ่ะข้างแน่นข้างแน่นเนี่ยอย่าข้างแน่นเนี่ยต้องเอามาเป็นข้างประกอบนะครับผมอันนี้แน่นอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาข้างนู้นมาให้ดูอีกที มันจะมีข้างแน่นกับข้างหลวมนะครับของ Honda แล้วก็กลับเอาข้างโซ่เราลิ้นกลับด้านนะครับ อันนี้ข้างที่ไม่ประกอบถามว่ามันทำไมหลวมอย่างนี้ครับมันหลวมไปเลยไหมไม่ใช่ข้างที่จะประกอบเครื่องนะครับ ข้างที่จะครอบลงไปเนี่ยมันต้องเอาตัวนี้ให้หลวมไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรากดลงไปอ่ะมันตอกไม่เข้าครับเดี๋ยวข้อเหวี่ยงมันจะบิดเบี้ยวได้ครับเพราะข้างนี้เขาต้องให้ดูดเข้าครับผมนะ เพราะมีบางรุ่นครับบางรุ่นก็ต้องให้ดูดเข้าเหมือนกันสองแถบแต่อันนี้เขาไม่ให้ดูดเข้าครับอันนี้ให้ครอบลงไปมันก็ลงเลยครับเนี่ยมันหลวม นะหลวมโอเค เอาข้อเหวี่ยงมาครั้งแรกเลยนะครับผมคลิปที่แล้วผมรู้สึกว่า บอกไปจริงนะครับผมคลิปที่แล้วบอกไปทิ้งแล้วว่าไอ้ ข้อเหวี่ยงอ่ะเอามาสวมก่อนประกอบนะครับมาลองหันดูเนี่ยว่ามันจะติดตรงไหนเนี่ยตรงนี้เกือบติดเลยครับผม จริงๆไม่ต้องเจียก็ได้ครับผมมันก็ห่างประมาณมิลนึงอ่ะอันนี้ผมก็ถ่วงมาครับผมเนี่ยถ่วงกลางนี่ครับผมเนี่ย ไหนกล้องอยู่ อันนี้ถ่วงกลางเห็นนะครับผม22อันนี้บอกได้1เม็ดนะครับผมไม่ได้ถ่วง2ข้อเหวี่ยงก็มีหลากหลายนะครับการแต่งนะครับผมไม่ถ่วงก็ได้ครับผมแต่ก็ต้องมากัดข้างครับผมกัดข้างแล้วเพิ่มข้อ ให้น้ำหนักมันมากแล้วก็ กัดข้างตรงนี้แล้วก็ใช้น้ำหนักตรงนี้ถ่วงนะครับผมเหมือนถ่วงเลยครับผมอันนี้เราไม่ได้กัดข้างแล้วก็ถ่วงเขาก็ถามว่าโอ้ยระวังมันหลุดนะครับมันไม่หลุดครับผมถ้าลูกเท่านี้ไม่หลุดเลยครับผมถ่วงไปเลยครับ ถ่วงไปเลยครับไม่หลุดที่มันหลุดก็คือหนึ่งน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับความร้อนมันสูงครับผมความร้อนมัน100กว่าองศาเงี้ยมันก็อยู่ไม่ได้ครับผมอันนี้ความร้อนมันแค่80 90เต็มที่ครับผมรถพวกนี้นะ100องศาเงี้ยพวกนี้อยู่ได้สบายๆน้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับน้ำมันเครื่องไม่แห้งปั๊มดีครับผมรับรองไม่มีหลุดนะครับผมดันยาวได้นะครับถ่วงได้ครับไอ้ที่หลุดก็คือน้ำมันเครื่องแห้งดูแลไม่ดีนะครับใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพต่ำนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราใช้รถแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนพฤติกรรมของรอบเครื่องยนต์ไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคน้ำมันของน้ำมันมันอย่าให้มันด้วยนะครับใช้น้ำมันเกรดดีๆหน่อยนะครับผม สังเคราะห์ยิ่งดีเลยครับผม อย่าลืมทาจระบีที่เบ้าลูกปืนด้วยนะครับผม อันนี้ก็ทาจระบีด้วยอย่าทามากนะครับทาจระบี ไม่งั้นต้องใช้น้ำมันเครื่องก็ได้นะครับผม ฝั่งนี้จะไม่มีอะไรล็อกนะครับผมมันจะใช้ ไอ้เสื้อเผามันดันเข้าไปนะครับผม FC ต้องดูให้จบ นะครับผมถึงจะ ได้ความรู้ว่า วิธีประกอบ ไอ้ลูก59ชัก3เวฟ125เนี่ยมัน จะติดตรงไหนบ้างนะครับผม ก็ ดูให้จบคลิปครับคลิปก็จะยาวนิดนะครับผมตัวนี้จะมีน็อตล็อก2ตัวนะครับผมอันนี้จะเป็นรูแกนสตาร์ทอันนี้ก็เสื้อเกียร์อันนี้ก็ไอเบ้าข้อเหวี่ยงนะครับผม ครับโอเคแล้วก็มาถึงขั้นตอนล็อกนะครับอันนี้มีที่ล็อกตรง ไอ เพลาเสื้อคลัตช์หน่อยเดียวนะครับผมลูกปืนตัวนี้ เป็นน็อตอย่างนี้นะครับหัว ตัวประกับ โค้งบนหัวไอ้ปลายตัดอย่างนี้นะครับผมเนี่ยมันจะมีแง่งเป็นติ่งๆอยู่เนี่ยครับผมใส่ให้ตรงนะครับผมดูละเอียดยิบเลยเนี้ยจะประกอบได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกให้ทุกขั้นตอนเลยนะครับผมแต่ มีหลาย EP หน่อยนะครับ เดี๋ยวติดตรงไหนนี่เดี๋ยวบอกครับผม เก็บงานรายละเอียดอีกนิดนึงครับผมที่บอกในนิดๆน้อยๆอย่าลืมใช้รูตรงนี้นะครับผมเนี่ยรูที่ฉีดน้ำมันเข้าข้อนะครับอันนี้เนี่ยเอาลวดเล็กๆใช้เข้าไปอย่าไปขยายรูมันนะครับอย่าไปขยายรูให้เบ้านะครับเสียทันทีเลยนะครับ มันจะมีเข้ามาจากไอ้ปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยครับผมมันจะฉีดแล้วก็ตัวนี้ตวงนะครับผม แย่ดูว่ามันมีขี้หรือคุยโคลนอะไรตรงไหนว่ามันจะ ตันหรือเปล่านะครับผมเนี่ย มันจะเห็นเลยครับ แล้วเราก็เป่ามันไป เสียงดังปุ๊ดเลย
ไม่ได้สายยางไม่ได้
โอ้ครับอันนี้ข้อเหวี่ยงเอาใส่ข้อเหวี่ยงก็ไม่ได้ให้ดูนะครับผมถ้าไปย้อนดูคลิป balancer ใส่ balancer ข้อเหวี่ยงของโซนิกนะครับใส่ยังไงนะครับผมรู้สึกว่า 2-3 คลิปเวฟ110 i ก็ ใส่ให้ดูนะครับผมเหมือนกันเลยไม่ได้ใส่เดี๋ยวมันยาวครับผมใส่เสร็จแล้วก็ลองหันดูนะครับหันดูมันคล่องก็โอเคครับผม มันไม่สีข้างไม่อะไรก็ ดูด้วยนะครับผมมันสีข้างแล้วไม่สีครับผมไม่สีก็โอเคครับเวลาไปอัดมาเขาจะอัดบิดเบี้ยวให้เราหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนแกนสเตอร์หน้านะครับผมอันนี้ จะรูดแล้วเหลือนิดเดียวเดี๋ยวเครื่องแรงกระชาก รูดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับวิธีใส่แกนสเตอร์หน้านะครับผมเปลี่ยนแกนสเตอร์หน้านะครับ ก็ใช้ของแท้เลยนะครับผมเนี่ยเปลี่ยน1อันครับผมของแท้ก็ของเทียมพอกันนะครับผม FC ทุกท่านถ้ากลัวใส่ไม่ถูกนะเวลาแกะนะครับผมจะบอกวิธีอย่างนี้นะครับผมจะจำกลัวจำไม่ได้นะเดี๋ยวจะทำให้ดู ใส่ปุ๊บไปอย่างนี้เลยเขามันก็จะอยู่อย่างนี้ อ้าวอันนี้มันถอดหลุดมาจากตรงนี้นะครับผมก็เอาวางไว้ถ้าช่างเขาก็ไม่กลัวครับผม เดี๋ยวผมเอาบูทเอาแหวนอะไรออกมาตรงนี้ก่อนนะอันนี้มันก็เป็นภาพจำลองอ่ะอย่างนี้ แล้วอันเนี้ยมันก็อยู่สมมุติว่าเอาสเตอร์มาไว้ด้านขวามือเราเราก็เอาถอดอันนี้ออกมานะ ถอดมาวางไว้ วางหน้าหงายไว้อย่างนี้นะครับผมกันมันจำไม่ได้นะครับแล้วก็เอาบูทเนี่ยมันมาวางแล้วก็มันจะมีแหวนเนี่ยนะใส่ตามไปอย่างนี้นะครับผมแล้วเหลือที่นี่ เหลือตัวนี้ก็ให้จำนะครับเพราะว่าเขี้ยวมันอยู่ทางนี้มีบ่าสองบ่าครั้งฟันสเตอร์นี่ไม่มีเขี้ยวเขาให้จำไว้นะครับผม FC ทุกท่าน ถ้าช่างเขาก็ไม่จำนะครับผมเขาก็ใส่ปั๊บปั๊บปั๊บเลย ถ้าเราไม่เป็นเราก็ต้อง จำนะครับแล้วก็มาทาบดู ฟันมันเฟืองอันเนี้ยลองดูนะครับผม ก็ เหมือนกันหมดเลยความยาวความถี่ความห่างนะครับผมแล้วก็มาลองนะครับผมอันนี้เราก็ลองได้ครับเดี๋ยวดูที่ว่ามัน เข้าไหมโอเค ลองเข้าก็โอเคนะครับผม อันนี้ก็มาลองนะครับผม ว่ามันจะเข้าเปล่า ก่อนใส่ต้องลองทุกครั้งนะครับผม เนี่ยง่ายๆครับผมก็มาวางไว้อย่างเดิมมัน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่ของมันอีกทีอ่ะ แหวนมันมีก็เอาไว้ตามรูปมันนะครับอันนี้แหวนมันมีนี่ตัวครับผม แหวนมันตัวล่างเอาเราก็เอา จิกออกตัวนึงครับ จิกมันก็จะออกยากๆหน่อยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเอามาทาบกันอีกทีแล้วกันนะ ทาบดู ดูบ่าตัวนี้บ่าตัวนี้ก็โอเคครับผมพอเฟืองเข้าไปได้แล้วครับผมความใหญ่ความโตเหมือนกันเปรียบเลย อันนี้จะรูดหมดแล้วครับไอการที่มันจะรูดนะคือมี2สาเหตุนะครับผมว่ามันทำไมรูดนะครับ หนึ่งที่มันรูดก็เพราะว่า ซีลสเตอร์รั่วนะครับซีลสเตอร์หน้ามันรั่วนะครับ สองใช้สเตอร์เทียมนะครับผมสเตอร์ถูกๆเนี่ยรูดหมดเลยนะครับก็เอาน้ำมันหยอดเข้าไปเลยนะครับผม กับหน้าแหวนมากครับผม แล้วก็เอา ฟันไอ้ ราวเกียร์นี่ใส่เข้าไป แล้วลองหมุนถาม ก็มันไม่คอนก็โอเคนะครับผมอันนี้ก็ใส่แหวน แหวนมันมีเฟืองอยู่แล้วนะครับผมใส่แหวนงี้อ้าว นี่ก็ใส่ เราต้องมือบีบบังคับข้างล่างด้วยนะครับผมไม่งั้นมันบิด จิกมันบิดหนีเรา แล้วก็ลองเขี่ยปากจิกหน่อยนะครับผม แล้วมันก็โอเคอยู่ละลื่นป๊กแป๊กป๊กแป๊กป๊กแป๊กแป๊กเลย แล้วก็มาใส่ตามเคยนะครับผมเอาน้ำมันหยอดเข้าไป เนี่ยเรามันก็จะมีแหวนนะครับผมตัวใส่ฝั่งนี้ก่อนเลยครับมีแหวนก็ใส่ตามสูตรไป บีบน้ำมันแล้วก็คว่ำนะครับผมคว่ำไอ้ตัวนี้ เราก็เอาบูทใส่ก่อนก็ได้เดี๋ยวยาน้ำมันมันจะได้ เข้าถึงที่ครับ คว่ำอย่างนี้นะครับอย่าเอาช่องไว้หงายอย่างนี้นะครับคว่ำอย่างนี้คว่ำอย่างนี้อ้าวละ โอเค คว่ำเสร็จแล้วก็มันจะเลื่อนให้กงเลื่อนให้กงโอเคอันนี้เราก็ได้แถมละเสร็จเรียบร้อย อย่างนี้ไม่มีผิดมีพลาดแล้วก็ใส่ตามขั้นตอนอย่างนี้เลยครับไอตัวนี้จะไม่มีแหวนอะไรครับเอาคว่ำมองเงี้ยงงี้คว่ำเพราะเราหงายอยู่อย่างนี้อยู่แล้วครับผมเราถอด ให้จำอย่างนั้นนะครับผม เนี่ยมันจะเข้า ช่วงมันจะว่างอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมถ้าใส่กลับมันก็อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่กลับให้ดู นี่มันไม่เข้ากันเลยนะหลุดออกมาไม่เข้าครับนี่กลับไม่เข้ากันเลยนะครับผมเนี่ยมันก็จะบ่งบอกนะครับบางอันมันเข้านะครับกลับก็เข้านะครับต้องดูด้วยบางอันไม่เข้านะครับผมเพราะเขี้ยวไอ้นี่มันหนากว่า โอเค แล้วเราก็หยอดน้ำมันอีก ตารุ่นไม่เหมือนกันมันจะมีแหวนครับผม แหวนก็เสียบเข้าไปเลยนี่ แล้วก็เอา ไอ้นี่ใส่เข้าไปแล้วมันจะมีบูทนี่ครับผมทั้งบูททั้งแหวนเลย เดี๋ยวเราต้องหยอดน้ำมันก่อน แหวนตัวนี้มันจะมีแหวนแบบไม่ให้หลุดไปในตัวนะครับดีหน่อยครับบางอันมันหลุดนะครับมันจะ ตรงเนี้ยมีจิกล็อกอยู่ก็จะใส่หยักๆนิดนึง ที่ใส่ต้องใส่ตะแคงตะแคงนิดนะครับผม เดี๋ยวขอเคาะเข้าไปก่อนนะครับผม มันหลุดเข้าไปแล้วมันจะมีหยักนิดๆนะครับผมมันจะไม่หลุดแล้วครับ มันก็จะหลุดอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวโอเคมันก็เป็นราวเกียร์ละ อันนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยว FC ทุกท่านเวลาประกอบเราอย่าเพิ่งประกอบแข็งเลยนะครับผมเดี๋ยว ครับเราก็สลักมายาน้ำมัน แล้วก็ลองก่อนนะครับ คลิปที่แล้วก็เคยบอกทิ้งแล้วครับเวลารถที่มีชักแล้วก็ใส่ลูกใหญ่ๆเนี่ย ก็ต้องลองทุกครั้งก่อนใส่นะครับผม ทีนี้เราไม่รู้ว่าข้างไหนสอนไม่มีบอกข้างไหนไอดีไอเสียไอ ไปไอดีไอเสียลูกสูบมันถูกปาดไปหมดเราก็ดู มันเขาวาวให้เราเนี่ยหลบวาวอันใหญ่อยู่ไอดีอันเล็กอยู่ไอเสียเราก็เอาอันเล็กลงล่างอันใหญ่ขึ้นบนนะครับผม ง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมหลักการการดูนะครับ อันนี้เวฟ125ตัวนี้ทำง่ายครับผมมันเพราะมันก้านมันจะยาวนะครับผม พอก้านยาวแล้วก็ไม่ต้องกลัวมันจะมา ติดกับไอ้ข้อเหวี่ยงอันนี้แล้วเราก็ลองทุกครั้งนะครับผมเนี่ยนี่ห่างอยู่เยอะเลยครับผม โอ้ยอยู่เป็นคิมินครับผมเนี่ยยืดได้เยอะเลยครับ125นี่ทำได้เยอะเลยนะครับผมเนี่ย ไม่เหมือนโซนิกครับโอ้โซนิกมีโอนี่โอ้โหข้อมันใหญ่อันนี้ก็อยู่ที่9มิลนะครับผม โอ้ข้อมันแค่98นะครับผมถ้าเป็นมีโอมันน่าจะเป็น100ครับผมข้อมันจะใหญ่ เนี่ยเราก็ลองมาหันดูอย่างนี้ทุกครั้งนะครับผม หันดู ว่าไม่ติดอะไร ไม่ติดอะไรแล้ว เราก็อย่าลืมเสื้อนะครับเสื้อสูบมาด้วยเลยนะครับวิธีจะใส่ลูกสูบกับเสื้อสูบเข้าไปเลยครับผมตอนเราจะได้รู้ว่าเขาปรับเซตเรามาเท่าไหร่แล้วได้ลองประเก็นถูกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราประกอบไปแล้ววัดยากครับผม ขั้นแรกอย่างนี้ก่อนแล้วใส่ประเก็นนะครับผม แล้วก็ลองหมุนดูก่อน ขั้นแรกไม่มาชนนะปอกไม่ชนครับเอามาลองดูก่อนปอกไม่ชนบางทีมีปอกชนด้วยนะครับผมเคยเจอมาหมดแล้ว นี่ปอกไม่ชนเหลือนะอันนี้ที่ให้ลองนะครับผม แล้วก็ระเบิดแข้งมาเข้าพอดี โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบราวเกียร์แล้วก็ครอบแล้วก็เดี๋ยวลองอีกทีครับผมลองทีเนี้ย อันนี้ลองคร่าวๆนะครับเดี๋ยวให้ประกอบ2แข้งแล้วก็ค่อยมาวัดตีนเสื้อนี่นะครับแต่ของผมจะไม่วัดแล้วแต่ก็จะวัดให้ดูอีกทีหนึ่ง ตีนล่างไม่ติดปอกเสื้อไม่ติดโอเคแล้วครับผม ครับยังอยู่อีกหลายขั้นตอนนะครับอันนี้ก็อยากจะประกอบ ราวเกียร์ ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวก็จะสุดแค่ราวเกียร์ดีกว่า ครับก็น้ำมันหยอดนะครับผม หยอดไปให้หมดเบ้าลูกปืนมันเนี่ยนะเนี่ย แกนสตาร์ทใส่หลังนะครับผมเดี๋ยวใส่ขั้นแรกก็มาใส่ ราวเกียร์กันก่อนนะครับผมราวเกียร์นี่ก็ให้นึก ว่า เนี่ยมัน สมมุติว่าเราประกอบด้าน แถบ เอาซี่ข้างคลัตช์ใส่ใช่ไหม เราก็ต้องเอา ซี่ข้างคลัตช์ตัวเนี้ยเป็นหลักเลยครับผมเนี่ยคลัตช์ตัวนี้ต้องไปแหย่ครับผมสเตอร์ต้องอยู่บนเนี่ยครับผมอย่างนี้นะ แล้วก็วางเข้าหากันอย่างนี้นะครับผมปุ๊บมันจะเข้าครับสังเกตดูไหมตรงดิ่งขนาดถ้าเรากลับกันอย่างนี้ มันจะเหียนเลยครับผมอันนี้ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่มันจะเข้ากันไม่ได้นะครับผมมันต้องอย่างนี้นะครับผม เอาแกนสเตอร์ขึ้นบนนะครับเอาตัวเฟืองคลัตช์นี้ลงล่างครับผมแล้วก็มาเสียบเลย เสียบเข้าไป โอ้ย เสียบไปอย่างนี้ก่อนนะครับ มันก็จะล็อกกันกุกกักกุกกักกุกกักเงี้ยครับมันหมุนไม่ได้นะครับเพราะที่หมุนไม่ได้เพราะยังไม่ได้ใส่ขาก้ามปูเกียร์นะครับผม ครับเราใส่ไปแล้วมันก็หันกุ๊กแก๊กไอ้นี่มันหันได้อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวบอกช่องรอยมันนะครับผมอันนี้ก็เอาเกียร์ขาก้ามปูกับไอ้ สลักแย่ขาก้ามปูมาเลยนะครับผมเอามาเข้าคลุกเคล้าน้ำมันให้เข้ากันให้หมดเลย กับเสื้อเกียร์นี่ครับผมเนี่ยแย่เข้าไปในร่องมันนะครับ ไอตัวหยักบ่าเนี่ยเอาไว้บนอย่างนี้นะครับผมไอตัว ไม่มีหยักบ่าอยู่ล่างนะครับหยักบ่าเดี๋ยวมันต้องมาเข้ากันอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวหยักบ่าต้องมาเข้าอย่างนี้นะครับอย่าใส่กลับนะครับตัวนี้มันจะใส่ง่ายๆครับผม ให้จำหยักบ่าอยู่บนครับไม่งั้นก็ต้องให้ดูไอ้ ตุ่มสวิตช์เกียร์ว่างเนี่ยครับผมมันจะต้องอยู่ข้างสเตอร์นะครับเพราะสเตอร์อยู่บนนะครับผม อ้าวแล้วก็มาขั้นตอน ถามอีกว่าไอ้แล้วขาก้ามปูนี่มันจะยังไงนะครับผมมันคล้ายๆกันหมดเลยเนี่ยมันไอ้ตัวนี้ทำคล้ายกันนะครับผมมันก็ให้สังเกตนะ Honda ทำมาดีครับ L ซ้าย R ขวาครับ ให้ตั้งเครื่องอยู่แล้วหันหน้าไปหา ไปข้างหน้าเนี่ยเหมือนเรากำลังจะขับรถนะครับผมซีก เนี่ยมันอยู่ข้างขวา ซีกนี้อยู่ข้างซ้ายอ้าว ฉะนั้นก็ ก้ามปูตัวแรกใส่ตัว R นะครับผมที่สเตอร์ใส่ตัว R ที่แกนเพลาราวเกียร์ขับเฟืองตามก็ใส่ ตัว L ครับผม แล้วก็ใส่หยักไว้บน ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ยกขึ้นมาให้มันเข้า ร่องตัวบนแล้วก็ตัวล่างก็ให้เข้าร่องนะครับผมมันง่ายครับใส่ตัวนี้ง่าย แล้วก็เสียบไอตัว สลักเข้าไปเลย เอาละเสียบสลักแล้วก็ต้องลองหมุนเข้าเกียร์ด้วยนะครับผมมันหมุนได้ตลอดอะ มันพร้อมเกียร์วนนะครับ เวลาใส่เกียร์เราต้องหมุนทุกครั้งนะครับผมไม่หมุนไม่ได้ครับผมมือลื่นหมดเลย เดี๋ยวเราใช้คีมหมุนเลยครับผม หมุนเลยนะครับเนี่ยมันหมุนได้รอบเลย เนี่ย ถ้ามันหมุนไม่ไปก็โยกหน้าโยกหลังนะครับผมเพราะมันยังงุ้งเว้งอยู่ในกลไกของมันยังไม่ได้ถูกบีบบังคับอยู่ในห้องที่บังคับนะครับ ช่างหน่อยอันนี้ก็ให้ล็อกอยู่อย่างนี้นะครับเวลาใส่ครับผมอันนี้เราก็เดี๋ยวครอบ แล้วอย่าลืมบูทด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอทากาวก่อนนะครับผมเดี๋ยว ครับเราก็ทากาวเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะประกอบเข้าแล้วอย่าลืมให้แกนสตาร์ทนะครับผม ลืมว่าเดี๋ยวสตาร์ทไม่ได้ทำมีสตาร์ทมือก็ไม่ต้องใส่กันได้นะครับผมมันก็จะไล่เบาขึ้นไปอีกเยอะเลยครับผมรถในสนามมันจะไม่ใช้แกนสตาร์ทนะครับผม เอาน้ำมันบีบใส่ไปเลยนะครับผมเพราะเกียร์เกอร์ปรับเซ็ตเรียบร้อยหมดแล้วครับผมใส่เรียบร้อยครับผมใส่ตามเลยนะครับผม เป็นอย่างนี้เลยครับเอาน้ำมันหยอดเข้าไป ก็เอาหยอดไปในซีกนี้ด้วยนะครับ นี่ลูกปืนใหม่หมดเลย ครับไปหาบูธตั้งนานโอ้ยโอ้ย เอานี้แต่ลืมนะครับพระเอกตัวจริงคือบูธครับผมใส่เข้าไป ไม่มีต้องหาใส่นะครับก็ตรวจความเรียบร้อยดูแล้วไม่มีอะไรก็มากีดขวางแล้วก็ไม่มีไอ้กรรไกรกลืมไปอยู่ในท้องรถก็ จัดการประกอบเลยครับผม อันนี้แหวนเหวินอะไรใส่เสร็จสับหมดแล้วนะครับใส่ตามเลยนะครับ FC ทุกท่านครับผม ก็คว่ำเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าประกอบถูกมันจะใส่ง่ายครับผมเนี่ยกดไปปุ๊บมันก็ติดทันทีเลยครับผมไม่ต้องไปดูดเข้าไม่ต้องอะไรเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันออกแบบมาให้หลวมแล้วเดี๋ยว FC ถามว่าไอ้ตัวตรงเนี้ยข้อเหวี่ยงมันหลวมไปแล้วทำไงครับมันจะมีหมุดยิงตรงนี้นะครับผมหมุดดันเหมือน CBR นี่ครับนี่เดี๋ยวมีหมุดเข้าไปแล้วก็มีสปริงดันนะครับผมกันไอ้ตัวนี้ กระพือเขย่าได้นะครับผมจะมีตัวดันนะครับ มันเดี๋ยวก็ไม่ต้องไปตกใจมันอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็ขอ ไอ้ล็อกน็อตนะครับเดี๋ยว EP หน้าก็มาดูประกอบฝั่งนู้นนะครับผม โอเคอันนี้ก็ มีการล็อกน็อตก็จบนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ